สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นรถสายทัวริงนะ Honda Africa Twin Crf พัน แอล นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ตอนนี้วิ่งมาแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับ ตัวรถสวยนะครับ เป็นสีดำด้านล้อสีทองนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ สภาพสวยมาพร้อมของแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมท่องเที่ยวได้เลยนะครับคันนี้ คันนี้นะครับ จะได้ยางนะครับ ยางหน้าหลังเป็น Metzeler นะครับ Metzeler สวยเลย มีกล่องข้างนะครับ สองใบเป็นปี๊บข้างของ Honda นะครับ เป็นของศูนย์เลย นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องของศูนย์ ส่วนด้านบนนะครับ จะเป็นกล่องกีวีนะครับ พร้อมขายึดนะครับ เรียบร้อยพร้อมใช้งาน ทะเบียนเลขเจ็ดนี่ไม่ได้นะครับ ผมเจ้าของขอคืนนะครับ ตัวรถสวยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนสมบูรณ์เลย คันนี้จะได้กันล้มแกนล้อหลังด้วยนะครับ มี crash bar นะครับ ตัวนี้ crash bar ใส่มาเป็นตัวเต็มนะครับ ของกีวีมีทั้งท่อนล่างท่อนบนเลย มาพร้อมสปอตไลท์นะครับ คู่หน้าเพิ่มความสว่างนะครับ มีการ์ดหม้อน้ำสแตนเลสนะ มีแตรไฟฟ้าคู่นะครับ แล้วก็มีชิ้นนี้ครับ เป็นการ์ดไฟหน้านะครับ แต่งมาแล้วสวยๆพร้อมใช้งานเลย คันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ ดี ซี ที นะ ใครที่ชอบสายเกียร์ธรรมดา มาดูกันได้เลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งาน ไม่ล้มไม่ชนเลย คันนี้มีขาตั้งคู่มาแล้ว มีตีนเป็ดนะครับ ไว้สำหรับจอดในที่ดินนิ่มได้นะครับ ถังน้ำมันสีสวยๆนะครับ มีกันรอยถังน้ำมัน กันรอยฝาถัง ที่ยึดโทรศัพท์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อ คันนี้มีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกรถสวยพร้อมใช้งานไปเลย นี่ครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นสายพานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานวิ่งนิ่งวิ่งเงียบเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงท่อกันดูนะครับ เสียงเครื่องยนต์แน่นๆเลย รถสมบูรณ์เลยนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ เค พี โปร ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม หรือว่า Facebook ไอ จี ไลน์ เค พี Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้แล้วนะครับ โทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ